ครับก็ มาพบกับ 350 วัตต์ 24 โวลต์ brushless นะครับ ตัวนี้ 3,200 รอบนะครับ มาพร้อมกับคันเร่งไฟฟ้านะครับคันเร่งไฟฟ้าชุดนี้เป็นรุ่นชุดคันเร่งไฟฟ้าจะมีมอเตอร์นะครับ350 วัตต์ 24 โวลต์ 3,200 รอบนะครับ 0.4 แรงม้า นะครับ 0.4 แรงม้า ก็มีมาพร้อมสายนะครับสายเหมือนเดิมนะครับสายเหลืองเขียวน้ำเงิน เหลืองเขียวน้ำเงินทั้งเซ็นเซอร์ Hall sensor แล้วก็สายไฟ main หลักนะครับ แล้วก็มีกล่อง control นะครับกล่อง control ก็มีเหลืองเขียวน้ำเงินไฟ main หลักนะครับแล้วก็มี Hall sensor นะครับที่ต้องต่อกันนะครับโดยผ่าน ไฟ main หลักจะผ่านตัวนี้นะครับสะพานไฟที่แถมไปให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวคันเร่งนะครับคันเร่งต่อแบบนี้นะครับ บวกลบเซ็นเซอร์นะครับ บวกลบเซ็นเซอร์แล้วก็ไฟบวกลบเข้านะครับไฟบวกลบสาย main หลักนะครับจากแบตเตอรี่นะครับ24 โวลต์ต่อสวิตช์กุญแจด้วยนะครับสวิตช์กุญแจต่อกับไฟบวกนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย เบรกนะครับเบรก สีเขียวกับสีดำจะเป็นเบรกนะครับใส่เบรกก้ามปูหรือเบรกมือไว้นะครับเวลาเราบีบเบรกหรือเหยียบเบรกนะครับก็จะทำให้ตัวนี้หยุดทำงาน กล่อง control หยุดสั่งไฟเข้าไปในกล่อง เข้าไปในมอเตอร์นะครับให้มอเตอร์ตัดไฟไปเลยนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องกินแรงเวลาเราเบรกแล้วมอเตอร์ยังมีไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้อีกอันหนึ่งเป็น ตัวกลับทางมอเตอร์นะครับถ้าต้องการให้มอเตอร์เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับก็ ต่อเส้นนี้ไว้นะครับถ้ามันเดินมันหมุนซ้ายเราก็เอาถ้าเราต้องการหมุนขวาแล้วก็สองเส้นนี้ต่อกันนะครับ โดยใส่แจ็คและเสียบสายต่อกันนะครับ แล้วส่วนในสีนี้สีน้ำสีม่วงนี่ก็จะเป็นสายวัดรอบมอเตอร์นะครับอันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับเวลาเราต่อเสร็จเราก็เอาตัวนี้ใส่แฮนด์มอเตอร์ไซค์แฮนด์จักรยานนะครับแล้วบิดคันเร่งแบบนี้นะครับบิดเร่ง เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับชุดนี้ก็ใช้สำหรับทำรถไฟฟ้านะครับโดยตรงนะครับทั้งจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแต่ว่าเน้นไปที่จักรยานดีกว่านะครับมอเตอร์ไซค์ มันเรียกว่า มันแรงมันน้อยนะครับ 0.4 แรงม้าเท่านั้นเองนะครับราคาก็จากที่ท่านดูมานะครับในเว็บนะครับเป็นราคาโอนเงินอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สั่งซื้อได้ที่นักประติด นะครับร้านนักประติดเท่านั้นนะครับรับประกัน1 ปีเต็มนะครับ